ครับสวัสดีครับ ผมเพชรเดือดออุดรครับ
เพชรเดี๋ยววันนี้เราเจอกันฉลามดำมานะเคยชกกันก่อนหน้านี้ไหม
ครับ ก็ยังครับ
อย่างวันนี้พิกัดเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดกับร้อยแปดครับ
ร้อยเจ็ดกับร้อยแปดเราต่อให้เขานะเราไปซ้อมอยู่ที่ไหน
ครับ ครับ โยพีเคครับ
พีเคเลยเหรอเอาซ้อมมากี่วันรอบนี้เอา
ก็ประมาณสองสามอาทิตย์ครับ
เราชกมวยมารวมๆ
ประมาณห้าสิบไฟต์ครับ
น้ำหนักของเราไปปล่อยเท่าไหร่
ก็ประมาณสิบเก้าห้าสิบครับ
ปีนี้อายุ
ยี่สิบยี่สิบเอ็ดครับ
เราประเภทยังไง
ก็เดินครับ
แต่ไม่เคยชกกันเห็นคลิปเขาไหม่เขาประเภทยังไง
ยังครับ ก็เห็นเป็นตีนซ้ายครับตีนซ้ายไว้
คุมกี่โลรอบนี้คุมกี่โล
ก็ประมาณโลหนึ่งครับ
โลหนึ่งนะเอาเราไปซ้อมอยู่พีเคนะอ่ะฝากแฟนคลับเชียร์หน่อย
ครับ ครับ เอ่อฝากพี่น้องจังหวัด
ทีมงานคนมวยทุกคนนะครับคนมวยทุกคนครับ
จังหวัดชัยภูมิและพี่น้องพีเคทุกคนช่วยเป็นกำลังใจแรงเชียร์ให้ผมด้วยครับผมครับ
ครับ
เอ๊
สวัสดีครับฉลามดำครับไปสำนักโคครับ
ฉลามนำวันนี้เราเจอกับเพชรเดือนนะเป็นไงวันนี้เราได้หนึ่งปอนด์นะนะ
ครับ
เรามาเท่าไหร่เมื่อเช้า
ร้อยสิบเอ็ดครับ
ร้อยเท่าไหร่นะ
ร้อยสิบเอ็ด
อ๋อ ก็โอเค ไม่เป็นไร ก็คือไปซ้อมอยู่ไหนรอบนี้
อยู่หนองบึงทรายครับ
ที่กี่วันรอบนี้
เกือบเดือนละ
เกือบเดือนนะ เราประเภท
ได้หมดครับ
หมูสู้เดินไปนะ ชกมวยมารวมๆตอนนี้เท่าไหร่แล้ว
หกสิบเจ็ดสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆแล้วเท่าไหร่
ห้าสิบหกครับ
รอบนี้เหมือนมันไม่ได้คุมนะ
ไม่ถูก
ปล่อยปล่อยมาเลยนะ เอาเราว่าสามไฟต์ล่าสุดเราชนะมากี่ไฟต์แล้ว
ชนะสองแพ้หนึ่งครับ
ชนะสองไฟต์หนึ่งล่าสุดชกไว้ร้อยเท่าไหร่
ร้อยแปดครับ
ร้อยแปดนะ เวทนี้เป็นไงบ้างวันนี้
เลือกได้อยู่ครับ
หนาวหนาวๆนะวันนี้นะ อ่ะเราเป็นคนจากจังหวัด
กัมพูชาครับ
ฝากแฟนคลับเชียร์นะวันนี้
ฝากพี่น้องชาวชมชาวกัมพูชาครับวันนี้ช่วยผมด้วยครับ
เต็มที่ โอเค ขอโชคดีครับ